เด็กคนนี้ผู้หญิงคนนี้ อยู่ม.4 นะอายุ 16 ปีเธอก็เห็นว่ามันมีงานให้ปั๊มวิว YouTube อ่ะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ดอ่ะ
อ๋อ คืออะไรคือดูยอดวิวปั่นวิวอย่างเงี้ยเห
เคยเห็น
ให้
รอ
ครับ
ดูยอดวิวใช่เพียงแต่ว่างานนี้ มันจะต้องมีการจ่ายเงินประกันด้วยนะ
อ๋อเหรอ
สรุปแล้วเธอก็โอนไปโอนไปโอนไปโอนมา 300,000 อ่ะ
ไว้
หมดไป 300,000 ญาติของน้องเขาต้องวอนตำรวจหาคนร้ายมาให้ได้หน่อยกลัวกลัวหลานจะคิดสั้นครับ น้าชายของน้องที่เสียหายชื่อ น้าอธิชัยอายุ 39 ปี ส่วนน้องผู้เสียหายเนี่ยอยู่ม.4 อายุ 16 ปี คุณน้าเอาเรื่องราวนี้มาร้องเรียนกับสื่อครับเล่าให้ฟังว่า 3 ธันวาคมปีที่แล้วปี 65 หลานสาวของเขาเนี่ยไปดู Instagram เห็นลิงก์โฆษณารับสมัครงานหาคนดูคลิปวิดีโอใน YouTube หลานเขาก็สนใจขึ้นมาสิอยากได้รายได้พิเศษก็เลยกดสมัครแล้วก็คุยกับแอดมินผ่านทางไลน์ครับ แอดมินเนี่ย ให้หลานสาวโอนเงินค่าสมัครก่อน แค่สมัครก็เสียละ100 บาทครับ
อ่า
แล้วจะได้ส่วนแบ่งจากยอดวิวที่ดู แล้วก็มีการส่งโปรโมชั่นเงื่อนไขทำงานมาให้นะมี2แบบคุณผู้ชมฮะ แบบแรก ดูมิวสิกวิดีโอเริ่มต้นที่5เพลงจะได้เงิน200
ค่ะ
บาทแต่ต้องจ่ายเงินประกัน100 บาท
อืม
ไปจนถึง50เพลงเนี่ยอันเนี้ยได้เงิน 5,000 บาทแต่ต้องจ่ายเงินประกัน
ค่ะ
1,000 บาท ตัวหลานสาวก็เลยเลือกเงื่อนไขแบบ20เพลงแล้วกัน แบบ20เพลงเนี่ยต้องโอนเงินประกัน400 บาท แอดมินแจ้งมาว่าเงื่อนไขนี้มันเต็มแล้วอ่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นเงื่อนไขอื่น แต่ต้องโอนเงินค่าลงทะเบียนใหม่มา500 บาทนะ หลานสาวไม่มั่นใจแล้วคุณผู้ชมฮะหลานสาวหยุดดีกว่ายังไม่ทำดีกว่า จนวันที่29ธันวาคมครับ แอดมินทักหาหลานสาวมาบอกว่าเอ้ยงาน YouTube ว่างแล้วนะแต่ตอนนั้นเนี่ยหลานสาวไม่ตอบครับ
อืม
วันที่7มกราคม แอดมินเอาอีกละ ทักมาตื้อ
ค่ะ
ส่งข้อความข่มขู่บอก งานที่หลานทำอ่ะมันผิดกฎหมายนะมันจะมีผลต่อการเรียน ขู่ด้วยจะส่งข้อมูลส่วนตัวของหลานสาวคนนั้นไปประจานในโซเชียลรับหลานกลัวเลยทีนี้ ขอปิดบัญชีแล้วกันโอนเงินปิดบัญชีไป500 บาทแต่เหมือนโอนแล้วมันผิดพลาดตลอดเลยอ่ะเธอก็เลยโอนซ้ำไปซ้ำไปหลายๆครั้งเป็นเงินกว่า 3,000 บาท ยังไม่พอครับ ตัวหลานสาวถูกข่มขู่ให้โอนเงินเพิ่มเรื่อยๆตังตัวเองหมดแล้วทำยังไงอ่ะหลานสาวต้องมาขอใช้มือถือยาย
ค่ะ
โอนเงินจากยายนะเข้าบัญชีตัวหลานเองแล้วโอนอีกต่อให้กับมิจฉาชีพไปอีก 10,000บาทครับ
อืม
ครับ
เท่านั้นยังไม่พอยังโดนขู่เรื่อยมาจนสุดท้ายโอนไปทั้งเงินที่แม่ให้เป็นทุนการศึกษาโอนไปทั้งเงินบำนาญของคุณตารวมแล้ว 302,500 บาทที่ครอบครัวมารู้เรื่องเข้าเนี่ยเพราะว่าช่วงเย็นวันที่8มกราคม ตัวหลานสาวโทรไปขอยืมเงินป้าอีก 60,000 บาทครับเพื่อไปจ่ายให้ได้ทุนเนี่ยคืนมา
อืม
มาถึงตอนนี้ ตัวคุณน้าเนี่ยบอกโอ้โหหลานเขาเครียดเลยแล้วกลัวด้วยกลัวหลานจะคิดสั้นทำร้ายตัวเองครับไปฟังน้าอธิชัยหน่อยฮะ
วันที่เกิดเหตุเลยคือกรี๊ด กรี๊ดแล้วนอนไม่หลับ กรี๊ดหนักแล้วก็แบบว่า ไม่ได้นอนกันเลยน้าก็เลยต้อง มาจากบ้านอีกหลังหนึ่งเพื่อที่มานอนบ้านหลังเนี้ย กับหลาน ตั้งแต่วันที่8จนถึงทุกวันเนี้ย ก็คือเขาบางคืนก็มีนอนผวาว่า
ละเมอ
ละเมอว่าเงินหนูอะเมื่อไหร่จะได้คืน แล้ว เขาจะจับคนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทางครอบครัวครับไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองนครราชสีมา แล้วก็ตำรวจเนี่ยแนะนำให้ไปแจ้งตำรวจไซเบอร์ไว้ด้วย เมื่อวานนี้ตำรวจไซเบอร์ก็ประสานแล้วนะขอข้อมูลเพิ่มเติมจะตามตัวคนร้าย
ค่ะ